สวัสดีเกาะเชือกทะเลตรังนะคะ
ปุ้ยไม่ลงเหรอ
ไม่ ไปหาที่เป็นชายหาด
ชายหาดดีกว่าเรา หมูน้อยหมูน้อยสุดตาย
ส่วนคนที่ไม่อยากเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ไปเล่นแต่เดี๋ยวจะหาดหน้าเกาะกระดานนะครับ
ใช่ใช่
หลายจุดหลายพื้นที่ให้ผ่อนคลายกัน ตรงนี้ต้องว่ายน้ำอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีชายหาดนะครับตรงเกาะเชือก
ดูปะการังสวยไหมลูกข้างล่างลูก
ที่มันเป็นหาดหาด
สวยครับสวย
มาแล้ว
ช่วยกันโปรโมท
ลูกกอกแล้วก็กล้องดูปากกาดูปลาเลยลูกเร็วๆทำดีๆ
นี่ถ่ายรูปแบบนี้นะมาจับอันนี้กันนะลูก หมูน้อยครับ มาจับอันนี้ถ่ายรูปกันเร็ว
หันหน้ามาหันหน้ามา
จับอันนี้จับห่วงนี่แล้วก็ถ่ายรูปกันเร็ว
ล้นเลย
ถ่ายรูปได้รูปได้รูป